งานการวันนี้ครับ วันนี้ลูกไก่ ลืมตาดูลูก ขึ้นมา สิบ กว่าตัวได้ครับ ถ้านับไม่ผิดน่าจะประมาณสิบสี่ตัวได้ครับ ความพิเศษก็คือ เป็นแม่ไก่สองตัวช่วยกันเลี้ยงลูก <laughs> แบบยังไงครับ เขา ไข่พร้อมๆกันกกลูกก็มากกที่เดียวกันไปวางไข่ก็วางที่เดียวกัน โอ้ย มึงเขี่ยเบาๆโว้ย เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงลูกเขาก็ เลี้ยงด้วยกันเนี่ยแหละครับ ไม่ตีกันโอเคครับ ไม่ตีกันจบ ทุกปัญหา ช่วยกันเลี้ยงลูกไป พอดีว่าก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ยครับ ผมต้อง ทำสุ่ม กันลูกไก่ออก แล้วแยกมาจากสุ่มใหญ่ เพราะว่ามันมีตัวผู้อยู่ครับ ตัวผู้มันจะชอบเหยียบลูกตายครับ มัน เคยเกิดโศกนาฏกรรมมาผม โอ้โห ตัวแม่ก็อย่าเหยียบลูกนะเว้ย ตัวแม่จะระวังครับ ตัวพ่อมัน ไม่ค่อยระวัง แล้วอยู่ในคอกเดียวกันดูแลลูกไก่ลำบากครับ อีกอย่างหนึ่งต้องกันไม่ให้เขาออก เพราะว่า แมว แมวบ้านผมเยอะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่แมวเยอะแล้วนะ ลูกไก่ก็เยอะครับ แบบว่าเวลาเจอใคร นะครับ ผมจะ <laughs> มาดูลูกไก่ในบ้านพี่ไหมครับ อะไรอย่างงี้ <laughs> โอ้ยอยากให้เห็นตอนก่อนจะเรียบร้อยครับ โคตรชุลมุนวุ่นวายครับ ลูกไก่นี่ร้องเป็นแบบ แสบแก้วหูอ่ะ สิบกว่าตัวร้องพร้อมกันอ่ะ ร้องแบบหาแม่อ่ะ แล้วแม่ก็ร้องแบบสองตัวร้องแบบกระตากอ่ะ double กระตากอะครับ double แม่ไก่อ่ะ ครับ ก็เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ การดูแลเขาให้ดีที่สุดคือให้แม่เขาดูแล ลูกๆ แล้วเราก็เตรียมปัจจัยให้พร้อม เฮ้ย ลูกไก่ดำเว้ย แล้วก็ ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> พูดไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่เพราะว่าเหนื่อย เตรียมน้ำไว้ให้พร้อมหน่อย วันนี้อากาศร้อนมาก จะว่าไปไม่ใช่วันอะ อาทิตย์เนี้ยร้อนมากมาก โอ้โห นี่แหละครับ แต่แต่เป็นแม่เขาเขาจะระวัง ถ้าเป็นพ่อเขาเนี่ยเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ เรียบร้อยครับ ขี้แตก เอาละ ให้ลูกไก่แข็งแรงปลอดภัยทุกตัว โอ้ตัวนั้นนอนเล่นซะแล้ว ระแวงครับ มันมันเพิ่งคลอด เอ้ยเอ้ย มันเพิ่งฟักออกมา ครับ เดี๋ยวไปถ่ายภาพนิ่งบ้างดีกว่า จบการบันทึกครับผม